ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามชมรายการของเรานะครับและเหลือเวลาอีกเพียงอันนี้ไม่กล้าพูดนะฮะเพราะคนก็บอกเท่านั้นคนหนึงก็บอกเท่านี้เดี๋ยวกลัวเขาดุผมอีกนะฮะ
ครัวคุณต๋อยครับ
สามวัน
อีก อีกสามวันนะ
ก็คือวันนี้พรุ่งนี้มะรืนคุณผู้ชมสามวันไหมล่ะ
ครัวคุณต๋อย
ยกครับ
ยก
เหลืออีกสองวันนะครับอยู่ที่
เนี่ยเห็นไหม
สามวัน
เซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งวันนี้ถึงวันที่แปดมิถุนายนอีกเหลืออีกสองวันครับ
สะจะสองเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมช่วยเป็นพยานดิ
พยาน
เออวันนี้นับไหมคุณยืนอยู่ในวินาทีนี้หายใจอยู่คุณไม่นับวันนี้เหรอ
เออ
คุณนับวันนี้ก็เป็นหนึ่งพรุ่งนี้มะรืน
เออ
สามวันมันจะสองวันได้ยังไง
สามวัน
เราไม่จำเป็นต้องนับวันนี้เพราะเรากำลังพูดว่าเหลืออีกสองวันนะครับคือวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้วันนี้มันมีอยู่แล้ว
เออ เออเออ
เหลืออีกสองวันแล้ววันนี้มันเย็นหรือยังวันนี้มันทุ่มหรือยังวันนี้มันเที่ยงคืนหรือยังมันยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายชั่วโมงก็คือวันนี้
เออ
ผมเถียงไงก็แพ้แล้ว
มัน
เฮ้ยไม่แพ้หรอกถ้าตั้งใจเถียง
อ้าวอ้าวถูกไหมล่ะ
เอาโอ้โหสกินเลย
ไม่ถูก ไม่ถูก
ค่าสถานที่เคารพ
ครับผมเหลืออีกสองวัน
ให้คุณผู้ชมตัดสินเหลืออีกสามวันรวมวันนี้ด้วยคุณผู้ชม
เอางี้ดีกว่าครับ จนถึงวันที่แปด จนถึงวันอาทิตย์นี้
เหลือกี่วันไปนับเอา
แล้วปีหนึ่งถึงจะมาเจอกันทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
เรารักท่านนะครับเอาของดีๆไปให้ท่านผมพูดจริงนะฮะ
ครับ
งานเนี่ยถ้าทำอ่ะถ้ามันไม่มีความสุขแล้วมันไม่รักทำไม่ได้
ใช่ครับ
พวกนี้มีความสุขกันหมด
ถูกต้องครับ
ก็เลยทำอย่างนี้ได้
เหลืออีกสองวันเองครับ
เออเอาไปก่อนแล้ว ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะฮะวันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายแล้วนะครับของเด็ดของดีอยู่ที่นั่นนะครับ
ฮะ ครับ
ส่วนวันนี้เราก็มีเรื่องดีๆมาบอกอีกคืออยากจะเป็นฝรั่งขึ้นมามันก็ทำได้แล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนทำยากนะฮะเดี๋ยวนี้เกิดอยากจะเป็นฝรั่งขึ้นมาเวลาที่ไปไหนก็ตามแล้วออเดอร์เขาสั่งอะไรเขาจะบอกกุ้งค็อกเทลเขามี
ใช่
โอ้โหท่านเชื่อไหมมันมีอยู่ยุคหนึ่งประมาณสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยคำว่ากุ้งค็อกเทลนี่เป็นอะไรที่ถ้าได้กินอ่ะ
โหมัน
มันคือสวรรค์สวรรค์หล่นเลยสวรรค์หล่นแท้ๆเลยเพราะ dressing ของมันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น
เจ๋งมากอ่ะ ครับ
Thousand Island ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามความรู้สึกดีมาก
ยากมาก
นะแล้วก็ยากมากที่จะได้กินแต่เดี๋ยวนี้พอมีอินเทอร์เน็ตมีทุกอย่างแล้วมีความรู้เล็กๆน้อยๆท่านทำกุ้งค็อกเทลกินได้ครับ
ลองดูนะครับอันนี้เป็นออเดิร์ฟที่ได้รับความนิยมในงานปาร์ตี้แบบตะวันตกเลยนะครับคุณผู้ชมครับเขาจะปรุงรสด้วยเครื่องเทศแบบอเมริกันนะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับ
ตอแหลจริง
น้ำสลัดครีมที่เป็นแบบรสเปรี้ยวหน่อยนะครับเครื่องเคียงเนี่ยเป็นผักสลัดแก้วพร้อมกับมะเขือเทศสดเลยนะครับผมวัตถุดิบนะครับเราจะใช้กุ้งขาวนะครับผ่าหลังดึงเส้นดำออกเนี่ยเราใช้ประมาณสิบตัวครับกระเทียมสับนี่สามกลีบนะครับเกลือครึ่งช้อนชาครับพริกไทยครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็ซอสมะเขือเทศครึ่งถ้วยครับซอสพริกครึ่งถ้วยครับซอสทาบาสโกนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับซอสวูสเตอร์นะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับปาปริก้าป่นนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผักกาดแก้วหั่นนะครับแล้วก็ มะเขือเทศเชอรี่หั่นครึ่งนะครับเลมอนฝานผักชีลาวอันนี้สำหรับตกแต่งหน้าครับเป็นไงภาษาอังกฤษผมดีเลยไหมครับ
ใช้ได้เลยครับ <laughs> วิธีทำนะท่านผู้ชมก็ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันเล็กน้อยอย่างที่เขาทำเนี่ยท่านผู้ชมแล้วเสร็จแล้วนำกระเทียมสับลงไปผัดให้หอมก่อนไอ้คำว่าหอมก่อนนี้ท่านต้องมีจมูกนะฮะใช่ไหม
ฮะ คือผัดกับ ครับผม ก็คือพอพอได้เก่งเลยครับพอกินกระเทียมขึ้นมาปุ๊บก็ตามด้วยกุ้งขาวซึ่งผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผัดจนกุ้งเลยพฤหัสมาแต่อย่าถึงอย่าถึงอาทิตย์นะครับ
เป็นไงฮะ เอาเก่งเลยนะฮะ สุกก็พอครับ
แค่สุกก็พอนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนำขึ้นมาพักไว้
นะเห็นไหมฮะ
นะครับนี่คุณโก้กำลังผัดอยู่
นี่ครับ
จากนั้นนะครับเราจะมาผสมซอสครับอันนี้จะวุ่นวายนิดนึงที่แต่ก่อนมันยากมากเดี๋ยวลองมาดูนะครับเรานำซอสมะเขือเทศซอสพริกซอสทาบาสโกนะครับซอสวูสเตอร์และปาปริก้าป่นเนี่ยเทลงในชามผสมคนให้เข้ากันตามสัดส่วนที่บอกไว้ในช่วงต้นนะครับจากนั้นมาจัดเสิร์ฟได้เลยครับง่ายแล้ว
คือจริงๆเนี่ยถ้าท่านผู้ชมดูเรามาตลอดเนี่ยตั้งแต่ต้นแล้วทุกๆครั้งที่เวลาเราสอนทำอะไรเราสอนง่ายมากนะมันเป็นส่วนสำคัญจริงถ้าท่านถ้าท่านเตรียมของพวกนี้ไว้เสร็จก่อน
ฮะ ตามสัดส่วนเรา
แล้วใช่ใช่ใช่ตามสัดส่วนที่เราบอกแล้วเวลาคุณอ้อบอกแค่ผัดกุ้งแล้วแต่คนนะบางคนชอบสุกมากๆก็สุกมากไปถ้าคนแบบชอบสุกๆดิบๆก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นะครับแต่ในเมนูนี้ความอร่อยจริงๆกุ้งต้องประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแต่อย่าถึงร้อยมันไม่อร่อยมัน
ครับ ครับ
ใช่ครับเนี่ยพอละ
เกินไป แต่ว่าอ่าเนี่ยตอนนี้ประมาณหน้าเขาเล่นประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
แค่นี้ ใช่แล้วว่าเดี๋ยวใส่ใส่พริกไทยก่อน
เขาชอบแบบนี้เสร็จตอนนี้ก็
ปึ๊บก็ผสมซอสนะครับก็เอาซอสมะเขือเทศซอสพริกซอสทาบาสโกซอสวูสเตอร์และปาปริก้าป่นลงในชามผสมเรียบร้อยเรามาจัดเสิร์ฟในแก้วครับ
ครับ
ให้ใช้เป็นแก้วที่เป็นแบบแก้วค็อกเทลเป็นแบบนี้นะฮะแก้วเป็นค็อกเทลแบบนี้
คือ ต้องเห็นต้องเห็น
เป็นแก้วขายาวๆนะครับหรือภาชนะเล็กๆนะครับเราวางผักกาดแก้วแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยลงไปก่อน
ใช่ ครับ
นี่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 อันนี้เราเตรียมไว้แล้ว
นี่ฮะนี่ฮะเขาทำให้ตัวอย่าง
ผักกาดแก้วแบบนี้อุ้ยอุ้ยผักกาดแก้วบาทครับผมผักกาดแก้วแล้วก็เอามะเขือเทศวางลงไปก่อนมะเขือเทศวางก่อน
ครับ นี่ครับทำตามหน่อยนะครับขอบคุณ
มะเขือเทศวางลงไป
ครับ
แล้วก็จากนั้นพอวางมะเขือเทศปุ๊บก็ราดซอสที่ผสมไว้แล้วเนี่ยบนผักเล็กน้อยครับ
ครับ
จากนั้นวางกุ้งที่ผัดเรียบร้อยตามลงไปแล้วก็ราดซอสบนตัวกุ้งครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
มีตกแต่งนิดหน่อย
ถ้าท่านอยากจะให้มันงดงามก็ตกแต่งหน่อยนะฮะมีเลมอนฝานมีผักชีลาวพร้อมเสิร์ฟเวลารับประทานก็เพียงแค่บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยจะได้รสชาติหลากหลายมิติของกุ้งค็อกเทลสำคัญนะไอ้มะนาวตัวนี้จะใช้เป็นมะนาวไทยๆเลยก็
ครับ
มันก็ยังสู้กับไอ้เลมอนไม่ได้นะเลมอนมัน
เลมอนไม่ได้ คือมันจะมีความหอม
มะนาวไทยมันเปรี้ยวจัดเหลือเกินนะฮะเลมอนมันน้อยกว่าเนี่ยออกมาเสร็จเลยเนี่ยเนี่ยดูดิฮะดูความงามเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะแล้วเวลาแขกไปใครมาต้อนรับเขาด้วยสิ่งนี้โอเค
ใช่ครับ อันนี้
นี่
สุดๆ
ใช่ครับ
อ่าดูเป็นรูปหัวใจด้วย
นะครับ
ส่วนครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับเหลืออีกสองวันนะครับคุณผู้ชมครับที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งจัดงานจนถึงวันที่แปดมิถุนายนนะครับเหลือแค่สองวันสุดท้าย
นี่ครับ
สามวันสามวันคุณผู้ชมคือวันนี้ด้วย
เท่านั้นนะ
วันนี้พรุ่งนี้มะรืน ก็คือวันนี้วันศุกร์ถูกไหมล่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่นับ
ครับ
มันจะไม่นับไม่ได้เพราะเรายังอยู่ในวันศุกร์ไง
เหลืออีกสองวันก็คือวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้
สามวันก็คือวันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน
นี่ก็ ก็ <laughs> งานจบวันอาทิตย์ก็เหลืออีกสองวันถูกไหมครับอา
ไม่
ก็จะจบวันนี้มันเหลือสองวันแต่วันนี้มันยังไม่จบไง
ผมเดี๋ยวเนี่ยผม
ก็ยังไม่จบก็ต้องเหลืออีกสองวัน
ผม ไม่เป็นไรครับอย่าเถียงกันเลยอร่อยมากครับ
มัน
อ๋อเหรอ
ใช่บอกได้เลยว่าอีกสามวันอร่อยมากอะไรอ่ะ
อืม อร่อยเลยอร่อยเลย
โอ้ตายแล้ว
อือหืออร่อยลองทำตามนี้นะครับ
ฮะ
พักสักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
สามวัน
สปาเกตตี้แกงคั่วปูครับ เป็นเมนูใหม่ที่เธอคิดขึ้นมา
ทำถึงและทำดี
ซอสที่เป็นแกงคั่วปูเนี่ยครับมันหอม
หยอกล้อเล่นเขาให้จริงเอาไหม
เอาที่อ่ะ
โอ้โห
โอ้ คนยังมี
<laughs>